สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ จับพิรุธโรเบิร์ตมี สอง คน พอเทียบภาพเจอสิ่งนี้ ยิ่งชัดเมื่อย้อนฟังโบTK เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนหกห้า สสเต้มงคลกิจ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารพรรคและทีมทนาย จัดการแถลงข่าวเกี่ยวกับประเด็นข้อสงสัยกว่า ห้าสิบ ประเด็นในคดีของแตงโมที่ประชาชนติดตามและให้ความสนใจในคดี รวมทั้งตั้งประเด็นข้อสงสัยพร้อมด้วยทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย หัวหน้าคณะทำงานด้านกฎหมายและติดตามคดีของแตงโม นายราชวัฒน์ จิรัตกูล หัวหน้าชุดเฉพาะกิจ สืบสวนคดีการเสียชีวิตของแตงโม ซึ่งนายราชันได้เผยว่าข้อมูลที่โซเชียลและสื่อมวลชนที่ตนนำมาพิจารณาร่วมกันตั้งข้อสังเกตว่าคดีนี้มีความผิดปกติอย่างมากมาย ซึ่งได้มีการตั้งข้อสังเกตทั้งหมด สาม เรื่อง หนึ่ง เรื่องของภาพถ่ายของกติกที่สะพานพระรามแปดคืนในวันที่เกิดเหตุที่แตงโมตกเรือนั้นได้ตั้งข้อสังเกตว่ารูปดังกล่าวนั้นมีการตัดต่อโดยนำเอารูปของแตงโมและกติกที่มีการทำรูปปลอมขึ้นมาเพื่อให้มองว่าทุกคนอยู่บนเรือไม่ได้ทะเลาะกันและมีความสุข อย่างไรก็ตามรูปดังกล่าวตรงไฟที่มีสลิงบนสะพานพระรามแปดที่ติดทั้งสองข้าง ทั้งนี้ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น ไฟที่สายสลิงพระรามแปดน่าจะปิดแล้ว สอง เรื่องโลโก้ของเรือที่สีขอบเรือ เนื่องจากมีการตั้งข้อสังเกตว่าเรือในวันที่เกิดเหตุนั้นมีสองลำ ลำหนึ่งตอนที่ไปเติมน้ำมัน ซึ่งเรือนั้นมีกาบสีขาวและมีโลโก้โคบอลต์ และเรืออีกลำหนึ่งไม่มีโลโก้ ขณะที่ภาพของเรือหลังจากที่เกิดเหตุจนถึงฝั่ง จะเห็นได้ว่าขอบนั้นเป็นสีน้ำเงิน และเรือที่มาจอดอยู่ที่อู่เรือนั้นขอบเรือเป็นสีขาว แต่พอมีกระแสข่าวว่ามีเรือสองลำ จากนั้นเรือที่จอดอยู่ที่อู่ก็เป็นขอบสีน้ำเงิน สาม เรื่องโรเบิร์ตมีสองคน เพราะเมื่อเทียบความสูงตอนที่บวชพราหมณ์ ปอมีความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ส่วนโรเบิร์ตสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร แต่ที่สงสัยก็คืออู่ต่อเรือ เอ็น บี ซี ความสูงของโรเบิร์ตสูงกว่าปอ รวมถึงในคืนที่เกิดเหตุนั้น ตอนที่เรือมาเทียบท่าโรเบิร์ตทรงผมนั้นจะเป็นทรงรองทรงสูง แต่ในวันที่โรเบิร์ตมาขอขมาแม่นั้น ผมสีดำและเป็นรองทรงต่ำ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตจำนวนมากก็ได้เข้ามาช่วยกันสืบหาความจริงในเรื่องต่างๆกันอย่างมากมาย รวมถึงมีชาวเน็ตกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าช่วงหนึ่งที่โบTK แถลงข่าวครั้งแรกได้พูดถึงเรื่องของโรเบิร์ตว่าเป็นเพื่อนกับพี่ชายของเธอ แต่เมื่อเข้าไปคุยด้วยเหมือนจำเธอไม่ได้ ทั้งหมดทั้งมวลก็เลยเป็นข้อสรุปที่น่าสงสัยมากขึ้น ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ